สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็พามากินพิซซ่าแบบ 69 บาทนะ พิซซ่าตามข้างทางนะ ซึ่งอันนี้เป็นที่สว่างแดนดินสกลนครนะ ซึ่งก็ชื่อร้านเอมมี่พิซซ่านะ มีฮาวายเอียนทะเลปูอัดนะ ซึ่งก็สามารถที่จะสั่งหน้าต่างๆได้นะสำหรับร้านเอมมี่พิซซ่านะ เปิด 10 โมงถึง 4 โมงเย็นทุกวันนะ เปิดทุกวันนะพิซซ่า 69 บาท สามารถเพิ่มชีสได้ ร้านนี้นะมีเครปญี่ปุ่นด้วยนะ สามารถสั่งได้นะ แล้วก็มีโรตีสายไหมด้วยนะ ก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะสำหรับเครปญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีน้ำอ้อยอยู่ข้างๆด้วยนะ ซึ่งก็เขาก็เปิดขายทุกวันนะ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะ ค่ะสำหรับพิซซ่าแบบ 69 บาทนะ แนะนำว่าให้เพิ่มชีสนะ แล้วก็แบบอบกรอบๆนะ จะอร่อยมากเลยนะ ก็ถ้าใครไม่เคยลองกินหรือกลัวว่าจะกินไม่ได้ก็ลองนะ <laughs> ลองมากินดูนะ ส่วนอันนี้นะอยู่ที่เจริญศิลป์นะ ก็เป็นร้านพิซซ่าแบบ 69 บาทเหมือนกันนะ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสเจริญศิลป์นะ ชื่อร้านพิซซ่านะโฮมฮักพิซซ่านะ ซึ่งสามารถกินที่ร้านได้แล้วก็สั่งกลับบ้านได้นะ 69 บาทเหมือนกันนะ แล้วก็สามารถเพิ่มชีสหรือว่าเพิ่มท็อปปิ้งต่างๆได้นะ หน้าก็เหมือนกันเลยนะฮาวายเอียนหรือว่าเป็นแบบหลายแบบนะ หน้าทะเลหน้า เนี่ยนะเขาก็จะมีให้เลือกนะ สามารถเลือกได้นะว่าปูอัดหรือชีสหรืออะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายหน้ามากๆเลยนะ ซึ่งขอบอกเลยว่ากินได้นะ อร่อยด้วยนะ ก็สามารถสั่งกลับบ้านได้ก็มี 3 ขนาดนะ เล็กกลางใหญ่นะ ก็สามารถสั่งได้นะว่าอยากจะได้แบบไหนนะ ซึ่งตรงนี้นะเห็นไหมเขาก็จะอบเป็นหม้ออบลมร้อนแบบนี้นะ รอไม่นานนะประมาณ 6 นาทีก็กินได้แล้วนะ ซึ่งก็เห็นไหมคะอันนี้จะยูสั่งเป็นหน้าฮาวายเอียนนะ ซึ่งก็ถาดก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ แล้วก็เป็นแป้งหนานุ่มนะ ค่ะก็พอได้กินเลยนะคะสำหรับที่เจริญศิลป์นี่แถวหน้า โลตัสเจริญศิลป์นะ มีร้านขายพิซซ่าแบบ 69 บาทเยอะมากขอบอก ถ้าแวะมาตรงนี้นะ ก็สามารถแวะมากินได้เขาบอกว่าเปิดทุกวันนะ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะ บางทีถ้าเกิดว่าว่างก็อาจจะถึง 1 ทุ่มนะ ก็แล้วแต่จังหวะนะ ก็สำหรับที่เจริญศิลป์นะ ช่วงนี้เขาก็จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หนองทุ่งมนนะ ก็มาก่อนที่จะมีคนเยอะๆนะ ช่วงปีใหม่ก็คือมีของวางขายเยอะมาก ซึ่ง ที่หนองทุ่งมนนี้นะ ช่วงวันอาทิตย์นะ ก็จะมีตลาดนัดนะ รถเข้าไม่ได้เลยตรงนี้นะยูก็พยายามมาเดินที่หนองทุ่งมนนี่นะหลายครั้งนะ แต่ก็ยังเดินไม่ทั่วเลยนะทุกคน ก็ตรงนี้นะช่วงวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีตลาดนัดนะ ส่วนตอนนี้นะเขาก็ประดับไฟนะตั้งแต่ช่วงวันคริสต์มาสมาแล้วนะ ก็คือยาวไปจนถึงปีใหม่เลยนะ ก็มาดูบรรยากาศตอนที่ยังไม่มีคน เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีคนมาเยอะนะ ซึ่งด้านข้างๆนะก็มีร้านขายอาหารขายขนมขายน้ำเยอะมาก บอกเลยว่าตลอดแนวแถวนี้นะ ของกินเยอะมาก ของกินของฝากนะ ก็มีขายเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปบอกว่าร้านไหนบ้างนะ ที่เป็นร้านแนะนำร้านอร่อยของเจริญศิลป์นะ เนื่องจากว่ายูกดค้นหาใน Google แล้วแมปไม่ขึ้น <laughs> คือทุกคนคือแบบว่ามันขึ้นชื่อร้านจริงนะ แต่ว่าพอไปถึงที่ร้านอะมันเป็นวงกลมอะแบบเหมือนกับว่าแมปมันหายไปนะ ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปบอกว่าถ้าเกิดผ่านมาแถวเจริญศิลป์กำลังจะไปบึงกาฬนะ ตรงไหนที่แวะกินข้าวได้หรือแวะซื้อของได้ในเจริญศิลป์นะ มีของดี <laughs> มีของอร่อยอยู่หลายร้านเลยนะสำหรับที่เจริญศิลป์นะ ทางไปบึงกาฬนะ ถนนเจริญศิลป์นะ ก็สามารถแวะกันมาเที่ยวรับลมชมวิวตรงนี้ได้เลยนะ ที่หนองทุ่งมนนะ บอกเลยว่าลมแรงมากแบบบรรยากาศดีมากเลยนะ สูดหายใจได้เต็มปอดทั้งที่เป็นแค่บึงนะ วันนี้เดี๋ยวยูจะพาไปที่ทะเลสาบหนองหานด้วยนะ ซึ่งที่ ทะเลสาบหนองหานที่เขาเรียกว่าหนองหานหลวงนะ บึงเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับ2ของประเทศนะ เขาบอกว่ามีพื้นที่ 77,000 ไร่นะ ซึ่งก็มีพื้นที่เป็นเกาะเป็นดอนนะ มีแบบว่าเป็นเกาะเป็นดอนอยู่ 4-5 แห่ง ซึ่งมีพื้นที่ที่เป็นดินถึง 500 กว่าไร่นะ ซึ่งตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าทาง สมัยก่อนนะเป็น ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็บอกว่าเป็น หลุมยุบนะ แต่ว่า ถ้าทางความเชื่อทางพญานาคเนาะว่า ทางสกลนครนี่ก็มีความเชื่อเรื่องของพญานาคนะ ก็เกี่ยวกับ ท้าวผาแดงแล้วก็นางไอ้คำนะ ที่เป็นนครเอกชัตธาตีอะไรเนี่ยกับพญาขอมนะ แล้วก็เมืองผาโพงนะ ที่ท้าวผาแดงที่แบบว่าอันนี้เนาะโอ้โหประวัติของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วก็อันนี้นะที่เขาไปมี เขาเรียกว่า มีงานบุญบั้งไฟแล้วก็พญานาคมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ แล้วก็ แปลงกายเป็นกระรอกสีขาวนะ คือท้าวพังคีนะ พังคี <laughs> คือเป็นพญานาคนะ แล้วก็โดน นางไอ้คำเนี่ยนะ สั่งให้นายพรานเนี่ยยิงจนเสียชีวิตนะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์พญานาคถล่มเมืองนะ ภายในข้ามคืน น้ำเขาเรียกว่าทั้งฝนทั้งพายุนะ ทำให้เมืองทั้งเมืองของนครเอกชธาตี แล้วก็เมืองผาพงนี่ กลืนหายไปอยู่ใต้น้ำเลยนะ เว้นไว้ตรงที่เป็นที่ดอนที่เขาเรียกว่าเป็นที่ที่มีแม่ม่ายอยู่ แล้วก็ไม่ได้กินเนื้อพญานาคก็เลยยังเหลืออยู่ ค่ะก็เป็นตำนานเป็นความเชื่อนะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ